ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากิน ก็มีไอ้ ผักถั่วงอกค่ะ ใส่ไข่ ก็มีป่นปลาดุนะคะนี่ไงค่ะหลากหลายนะวันนี้มีแต่แบบว่า แซ่บๆคือ พระเอกก็คือหอยดองค่ะหอยดองทรงเครื่องนี่หอยดองทรงเครื่องจ้ะ นี่ค่ะหอยดองทรงเครื่อง นี่จ้ะ นี่สัญญาดองมึกเนี่ยสัญญา ทรงเครื่องเมื่อกี้เห็นไหมพี่น้อง หอยดองทรงเครื่องมา น่าทานเนาะ หอยดองทรงเครื่อง นี่หอยดองเนาะ พี่น้องเดี๋ยวสัญญาตักข้าวก่อนนะคะ กินข้าวค่ะกินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้อง ข้าวอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละค่ะ นี่จ้ะ กินก่อนค่ะ คุณแม่เขากินทีหลังค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาค่ะมีน้ำนะคะ น้ำ นี่ ข้าว ก็มีผักชะอม ก็อะไรเนี่ย ผักกระถินริมรั้ว แล้วก็ อะไรนะใบบัวบกค่ะมาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ นี่ตอนย่าขอหอยดองก่อนนะคะพี่น้องนี่หอยดอง หอยดองแซ่บๆเลยเนี่ย ขอเปิดมือนะคะ ขอเปิดมือค่ะ นี่จ้ะ ติดเถอะ อันฉันรสชาติเอง เครื่องเตอ รู้แล้ว ทุกครั้งเลยครับพี่น้อง พอเวลากินก็แมวก็วิ่งมา ตามภาษาสัตว์เนาะอย่าถือสานะครับพี่น้องขา มันก็อยากกินเหมือนคนเรานี่แหละ แต่ก็หนวกหู เดี๋ยวก็ให้มันกินนั่นแหละ นี่ค่ะ ป่น นี่จ้ะ ไว้ตรงนี้จะได้เห็น นะคะ เอาหกบายโม เดี๋ยวนี้หบเลยนะ <laughs> นี่ค่ะ แซ่บ หอยดอง อร่อย อร่อย หอยดอง ใส่ให้กินแล้วนะ อืม อืมอืมอืม อืม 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 ป่นปลาดุกเนี่ยอร่อยนะคะ ป่นแห้งค่ะ อืม อืม นี่ค่ะ อืม ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด พริกซอยหอมซอยกระเทียม อร่อย ลูกกินอย่างนี้เลยค่ะ อืม อืม ผัดไอ้ ถั่วงอกใส่ น้ำมันหอยโอ้ ใส่ไข่อืม อืม หอยดองเจ้านี้ ยี่ห้อนี้ไม่คาวเลย กินได้หลายวันเนี่ย ดองไว้ขวดหนึ่ง แช่ไว้ ไปกิน ส่วนตัวชอบหอยดองอยู่แล้ว ป่นแห้งใส่น้ำปลา โน่น เติมข้าวอีก นี่ค่ะ อร่อย พี่น้อง
เอาน้ำแข็ง10 บาท ธูปเทียน ทั้งหมดกี่บาท เทียนกี่บาท
10 บาทโลกเทียน
10 บาทไม่ใช่5 บาท
อ่านหนวกหูหน่อยนะคะ เพราะอยู่แบบ บ้านๆเรานี่แหละค่ะต้องมีเสียงโน้นเสียงนี่ มี FC ท่านหนึ่งถามว่า พี่สัญญา พูดภาษาอะไรคะ พูดภาษาเขมรค่ะพี่น้อง พูดภาษาเขมรเขมรสุรินทร์ อร่อย ชะอม ป่นแห้งใส่น้ำปลา ไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ อร่อย ป่นแห้ง อร่อย แสง แตงเยอะเกินไป นี่ค่ะ แซ่บเวอร์ นี่ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแซ่บๆด้วยกันนี่ค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะพี่น้องเนี่ย เพราะบ้านสัญญาเขาไม่มีใครกินไง สัญญากินคนเดียว นี่ค่ะ นี่ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้ะ